วันนี้ก็เป็นวันที่ เราได้จัดเสวนา ซึ่งเราจะจัดเสวนาต่อเนื่องต่อไปนะคะ เนื่องจากว่าในการประชุมกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเนี่ยเราได้มีการ ติดตามนะคะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมือง ในห่วงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของปัญหาโควิดนะคะ เราได้มีคณะทำงานชุดต่างๆ โดยเฉพาะคณะ ติดตามเป็นศูนย์โควิดเลยนะคะ แล้วก็มีศูนย์วิเคราะห์นะคะผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนะคะก็คือวิเคราะห์ใน2ด้าน วิเคราะห์ทางด้านสุขภาพนะคะ การควบคุมโรคโดย ศูนย์โควิดนะคะ ก็จะมีคุณหมอทศพร แล้วก็ศูนย์วิเคราะห์ทางด้านเศรษฐกิจนะคะ เพื่อที่เราจะได้ดูว่า เราจะทำอย่างไรที่จะช่วยกันนะคะ ในโอกาสนี้ให้พวกเรารอดได้ คนไทยรอดได้ ก็ก่อนอื่นก็คงจะเรียนว่าที่มาที่ไปของ การเสวนาเนี่ยเราจะมีการเสวนาต่อเนื่อง วันนี้เป็นการเสวนาถอดบทเรียนนะคะ ในการแก้ไขปัญหาโควิดของรัฐบาลนะคะ แล้วก็คงจะต้องมีการเปรียบเทียบกับข้อเสนอของพรรคเพื่อไทย ว่าที่เราเสนอไปนั้นจะมีผลดีอย่างไร และสิ่งที่รัฐบาลทำถ้าเราได้ร่วมกันคิดแล้วก็ทำตามข้อเสนอผลดีจะเกิดขึ้นกับประชาชนมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทางพรรคเพื่อไทยเราก็ขอชื่นชมทางคณะแพทย์พยาบาลนะคะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข แล้วก็ประชาชนที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือทำงานกันอย่างหนักนะคะ โดยเฉพาะคณะแพทย์พยาบาลเจ้าที่สาธารณสุขอสม แล้วจนทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อต่ำลงนะคะ แล้วก็ประชาชนที่ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะคะ อยู่กับบ้านกัน แล้วก็ป้องกันตัวเองกันอย่างเต็มที่นะคะ วันนี้เราจะได้มีการพูดถึงกันนะคะ ในเรื่องการประเมินการทำงาน ก็คงต้องบอกว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราได้ นำเสนอมาตรการทางด้านสาธารณสุขเนี่ยเราไม่อยากเมื่อตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นเราเรียกว่ายุทธการ 21 วันสยบโควิด ที่เราเสนอวันนั้นก็เพื่อที่เราจะไม่ต้องการเดินไปถึงจุดที่เราต้องปิดทั้งประเทศหรือปิดเมืองเยอะๆ เราแค่ว่าเราเคยมีประสบการณ์ในการทำเรื่องซาร์สกับหวัดนก เราปิดในบางพื้นที่ที่มีการระบาดเยอะๆ เราไม่คิดว่าอยากจะต้องปิดทั้งประเทศ เพราะว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยสาหัสมากนะคะ แต่รัฐบาลก็ไม่ได้ดำเนินการตามที่เราได้พยายามนำเสนอ จนท้ายที่สุดก็มีการปิดกรุงเทพ แล้วก็ส่งผู้คนเป็นเรือนแสนกลับไปทั่วประเทศ แล้วก็มีการติดเชื้อกันทั่วประเทศ แต่อย่างไรก็ดีด้วยความสามารถของระบบสาธารณสุขไทย แล้วก็ประชาชนนะคะ ก็ทำให้ เหตุการณ์เดินมาถึงวันนี้ที่เราเรียกว่าความมีการควบคุมนะคะโรคได้นะคะ ส่วนประเด็นที่ในการเสวนาในกรอบที่จะต้องพูดกันก็คงจะเป็นเรื่องของ มาตรการจากเงินกู้ 1.9 ล้านล้านบาทนะคะที่เราได้รับการร้องเรียนมากเลยนะคะท่านหัวหน้าคะว่าเรื่องการเยียวยาเนี่ยไม่ทั่วถึงไม่ทัดเทียมนะคะแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาทั้งการที่ว่าทะเบียนต่างๆก็น่าจะมีอยู่แล้วโดยเฉพาะทะเบียนของ เกษตรกรหรือผู้ยากไร้ต่างๆเนี่ยแต่กลับต้องให้คนไปขึ้นทะเบียนใหม่อย่างยากลำบากนะคะ รวมทั้ง ประเด็นของ ผู้ประกันตนก็ถูกร้องเรียนเข้ามาเยอะในส่วนที่2นะคะก็เรื่องของการที่จะช่วยเหลือธุรกิจนะคะการฟื้นธุรกิจ การเยียวยาช้ายิ่งทำให้ธุรกิจแย่ลงนะคะการปิดประเทศการล็อกดาวน์เมืองต่างๆมากนานก็ยิ่งทำให้เศรษฐกิจ โคม่ามากขึ้นนะคะนั้นการช่วยธุรกิจโดยเฉพาะ SME ที่มี4ล้านกว่ารายเนี่ยกว่า 90% นะคะมาตรการที่จะ ออกกฎเกณฑ์การใช้เงิน 500,000 ล้านเนี่ยเขาเข้าไปแตะไม่ได้เลย ช่วยเขาไม่ได้เลย คนเหล่านี้นะคะต้องกั้นหายใจอยู่ลมหายใจจะหมดอยู่แล้วรัฐบาลจะต้องช่วยอย่างไรเดี๋ยวเราจะประเมินกันนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือว่าเราจะทำยังไงให้ธุรกิจไทยเรารอดหลังยุคโควิดนะคะที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมี New Normal เกิดขึ้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราจะคุยเราจะวิเคราะห์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อ ประชาชนนะคะแล้วก็เป็น สิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์กับรัฐบาลถ้าได้ฟังนะคะถ้าไม่ฟังก็ผู้นำฝ่ายค้านของเราก็คือท่านหัวหน้าพรรคเราก็คงจะนำขบวนสสของเราไปนำเสนอในสภาอีกครั้งหนึ่งและสุดท้ายค่ะความห่วงใยในงบ 1.9 ล้านล้านคือต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใส ไร้ทุจริตนะคะทุจริตทั้งในเรื่องของ การแจกเพื่อหวังคะแนนเสียงแล้วก็เรื่องของการสะสมทุนนะคะ ของฝ่ายการเมืองอันนี้เราก็ติงเตือนไว้นะคะค่ะก็เป็นทั้งหมดที่เราจะพูดกันวันนี้นะคะ ซึ่งเราจะนำการเสวนาโดยท่านหัวหน้าพรรคและดิฉันขอถือโอกาสนี้ในการขอบคุณคณะกรรมการยุทธศาสตร์นะคะโดยเฉพาะคณะ กรรมการยุทธศาสตร์ในด้านของ การพัฒนาศักยภาพของคนและประเทศเนี่ยที่มีท่านนพดล เป็นผู้จัดในวันนี้เป็นเจ้าภาพจัดในวันนี้นะคะค่ะก็ขอขอบพระคุณมากค่ะคงเริ่ม กลับเรียนนะคะ เข้าสู่การเสวนาโดยท่านหัวหน้าพรรคของเราค่ะท่านผู้นำฝ่ายค้านค่ะ